สวัสดีครับ ผมอิงวี่ป.4 ครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเป็น EP 2 ของเรื่องสัตว์ ใน EP ที่แล้วเนี่ยที่ผมได้พูดเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังไปเนาะ ใน EP นี้ผมก็จะมาพูดเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่ผมได้พูดว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมี 8 ชนิดเนาะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกันเลย กลุ่มแรกก็จะเป็นฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยจะมีรูพุนให้ออก ใช่รูพุนให้น้ำออกเนาะ เนี่ยจะมีรูเต็มเลยตรงเนี้ย แล้วก็มันสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศเนาะ แล้วน้ำเนี่ยก็จะไหลลงไปในรูที่มีเต็มเลยตรงนี้เนาะหรือตรงนี้ แล้วในน้ำก็จะมีเศษอาหารเนาะ นี่เม็ดตรงนี้ เม็ดส้มๆตรงนี้คือเศษอาหาร เข้าไปในรูนี้เนาะ มันก็จะได้รับอาหารทางนั้นแหละ ชนิดที่2 กลุ่มที่2 ก็คือ สัตว์ที่มีลำตัวกลวง มีเข็มพิษไปล่าเหยื่อ แล้วก็จะมีช่องเปิดออกจากลำตัวเนาะ ก็จะเป็นพวกแบบปะการัง แมงกะพรุน หรือไฮดราอะไรแบบนี้ กลุ่มที่3 ก็จะเป็นหนอนตัวแบน จะมีลำตัวนิ่มๆ เนี่ยดูจากในรูปก็นิ่มๆเลยใช่ไหมไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดเนาะ เนี่ยไม่มีเลือด แล้วก็มี2เพศในตัวเดียวกัน ตัวที่1อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ ตัวที่1พารานาเลีย ก็เวลามันสืบพันธุ์มันจะแบ่งตัวออก อันนี้จะเป็นก่อนสืบพันธุ์เนาะ อันนี้คือกำลังสืบพันธุ์ และอันนี้สืบพันธุ์ออกมาแล้ว ก็คือมันจะแบ่งออกเป็นตัวแบบเนี้ย อันนี้เรียกว่าพยาธิใบไม้ พยาธิใบไม้จะอยู่ในตับของเราเนาะ อันนี้พยาธิตัวตืด อยู่ในลำไส้คนก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนปรสิตแย่งอาหารเราเนี่ย อันนี้คือรูปพยาธิตัวตืดที่อยู่ในลำไส้เรานั่นเอง พวกพยาธิเนี่ยเวลาผมหารูปมาทำเนี่ยมันก็จะแบบขนลุกอะพูดไม่ถูกเนาะ ตัวที่ชนิดที่4กลุ่มที่4เนาะจะเป็นหนอนตัวกลม ผิวมันจะเรียบๆไม่เป็นปล้อง เป็นปรสิตแล้วก็มีเพศผู้เพศเมียแยกตัวกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวที่1พยาธิตัวจี๊ดจะแบบสีขาวๆแบบนี้เลย ต่อมาพยาธิไส้เดือนก็หน้าตาจะคล้ายๆไส้เดือนแต่ไม่เป็นปล้องนะฮะ แต่ลำตัวไม่เป็นปล้องใช่ ตัวที่5 ตัวที่5ก็ลำตัวจะเป็นปล้อง ไม่ใช่ตัวนี้ชนิดที่5ลำตัวเป็นปล้องผิวหนังเปียกชื้นเนาะ อันนี้ก็คือมันจะมี2เพศในตัวเดียวก็ เรียกง่ายๆก็คือเป็นกระเทยเนาะเขาจะเรียกกันว่ากระเทย ชนิดที่6จะเป็นสัตว์ทะเลผิวขรุขระ ผิวมันจะหยาบแข็งไม่มีหัว บางชนิดก็จะแยกออกเป็นแฉกเนาะอย่างเช่นดาวทะเล ใต้ลำตัวจะมีเท้าเล็กๆเรียกว่าเท้าท่อ ตัวอย่างก็คือดาวทะเลปลิงทะเลแล้วก็เม่นทะเล เม่นทะเลก็คืออูนิที่เรากินกันอะที่มันจะเป็นลูกกลมๆแล้วก็แบบ มีหนามอะ ใช่ไหม ปลิงที่ดูดเลือดเนาะแล้ว ดาวทะเลน่าจะรู้เนาะ ใช่ไหม เนี่ยดาว เรียกว่าไม่สวยเหมือนกัน ชนิดที่7ก็จะเป็นหอยและหมึก มันจะมีลำตัวนิ่มๆนิ่มๆเลยแล้วก็ มีหัวใจ สูบฉีดเลือด สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ก็ตัวอย่างก็คือหอยแครงหอยแครง อร่อยเลย หอยทากหมึกกล้วยแล้วก็หมึกยักษ์เนาะ ชนิดสุดท้ายชนิดที่8นะครับ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อก็พวกแมลงอะไรแบบเนี้ยขาจะเป็นข้อต่อกันก็คือสมมติอันนี้คือตัวมันใช่ไหมแล้วขามันจะเป็นข้อแบบ ปุ๊บปุ๊บต่อปุ๊บปุ๊บต่อกันอะไรแบบเนี้ย มีระบบหมุนเวียนเลือดด้วยนะ อันนี้จะแยกออกเป็น ข้างใน สัตว์ขาข้อก็จะแยกออกมาเป็นแบบสัตว์6ขา8ขา10ขาหลายขาแบบนับไม่ถ้วนเลย สัตว์ที่มี6ขาก็จะเป็นพวกแมลง ยุงมดแมลงวันอะไรแบบนี้ สัตว์ที่มี8ขาก็จะเป็นพวกแมงเนาะ ก็คือแมงมุมแมงป่องเห็บ สัตว์ที่มี10ขาก็จะเป็นพวกปูแล้วกุ้ง แล้วสัตว์ที่มีขาจำนวนมาก ขนลุกก็คือจะเป็นกิ้งกือกับ ตะขาบ เนาะ สำหรับเรื่องสัตว์ก็จบประมาณนี้นะครับ2 EP สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย